สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าโดยที่ว่าเราจะมีผักสดเป็นเครื่องเคียงนะคะ นี่ไงคะหน้าตาของน้ำพริกนะคะ ที่ได้ทำแล้ว ทำเองนะคะ เอาให้เห็นจัดๆเลย ทำเองนะคะ ปลาช่อนค่ะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าป่นนะคะ อันนี้เราจะใส่ต้นหอมอะไรเยอะแยะ แต่ตัวปลาจริงๆนั้นมีนิดเดียวค่ะ เราก็จะ มา มา กับ รับกับเครื่องเคียงโดยมีผักเยอะแยะนะคะ มีต้นหอม มีถั่วพลู มีบวบนะคะ บวบเนี่ยเราจะทานสดก็ได้นะคะ แต่เราแต่ก่อนจะทานเราต้องไปเอาน้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนนะคะ แล้วก็ซอยหั่นถั่วนะ ไอ้ไม่ใช่ ซอยหั่น บวบนะคะ แช่แช่เย็นนะคะ ก็จะได้อาหาร อร่อยค่ะ บวบเขาจะกรอบๆนะคะ ไม่ต้องจำเป็นต้องต้มตลอดไปค่ะ นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือมะม่วงนะคะ มะม่วงเครื่องเคียง เวลาที่เรารับทานแล้วอ่ะ เนื้อปลามันจะอาจจะทำให้คาว แล้วก็เอามะม่วงนะคะ ทานเข้าไปด้วย ต้นหอมผักชีพร้อมค่ะ สำหรับน้ำพริก ผักสดนะคะ ทีนี้เราจะมาตักออกนะคะ คอยชมนะคะว่าเราทำจริงๆนะคะ ไม่ได้ซื้ออาจากแกงแกะมานะคะ เราทำแบบให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ถ้ามันทานเหลือเราก็ไปแบ่งเพื่อนบ้านเนาะ นี่นะคะ โอเค นี่ค่ะหน้าตาเขาก็จะ อ่าสีสันอาจจะ จัดจ้านหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้พริกแห้งนำไปต้มนะคะ นำไปต้มกับต้นหัวหอม แล้วก็กระเทียมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกผักสดนะคะ น้ำพริกปลาช่อนค่ะ ผักสดๆจาก สวนเลยนะคะ ดูสิคะ น่าทานไหม ทานด้วยกันนะคะ เช้านี้ หรือว่ารวบเป็นมื้อเที่ยง เลยก็ดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไป เตรียมลงมือกันเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ผักสดๆจากสวนนะคะ เก็บมาใหม่ๆเลย ถ้าเราทานเหลือนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นแกง เป็นอ่อม เป็นผัดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรับทานกับน้ำพริกอย่างเดียว อันนี้เราทำไปการข้างหน้านะคะ จะต้องใช้ นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ทานด้วยกันนะคะ มื้อเที่ยงเลย จะได้อิ่มๆไปเลยสองมื้อรวบ นะคะ อร่อยนะคะ สีสันน่าทานไหมเอ่ย ทานด้วยกันนะคะ